ไม่สุงค่ะสวัสดีค่ะชอบสีอะไรเกืกสีอีสังอยากได้สีอะไรใครไลสีอีสังจะเอาสีอะไรไดเอาสีอีสังสีขาว สีขาวสีผึกในก็อไรค่ะสีดำสีล้ําสีสมพูสีขลองสีเขียวสีเขียวสีเหลืองสีเหลือง ไม่รู้จะทำยังไงอํำหูเตเฮ็ดจึงหรือเป็นอะไรเป็นอีสังเพราะอะไรกอบอีสังมีเรื่องอะไรมีลองอีสัง ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอําหู้ว่าเขาเป็นเพิไม่รู้ว่าเขามาจากไหนอําหู่ว่าเขาอยู่ตีเลยมาพูดมาลาดมาอยากไปเล่นเล่นใครกว่าไปเล่น อย่าไปลืมกดติดตามกดไลค์ปันตาตีตทำคลิปใหม่กว่าแทงค่าเงินโซมิโอค่ะกูก็